บทที่ส0บ,บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตงังเอกังสัมมยญาภะควาสกเกสุวิหรนติกาปิและว,วัตุสมิงมหาวะนเนมหาตาพิคุสเกนาพี สัิติมาจากมัตติหิบิกรุสติหิสเพวะวะหันเทัศนีจโรทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสิบตาโหตีพระวันตาทัศนายาปิกุสังกัญจาอนโคจตุนสุทาวาสกายิกานเทวังเอตตาทั้โหีอายังโขขวาาสเกสุวิหารตกบิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาปิกุสเกนาสัิมาจามัตติหิบิกุสติหิสเพวะหนทัศนีจโราตุหิเทวตาเยปุเยนาตันิยตาโหตีพระวันตาทัศนายาปิคุสังกัญจายานุนามมยางปิเยนาพระวายเตยุตาุสัสการกมิตาวาพระ สามิชียตังวาภาหังปัสสาะเลยยะปัสสานิตังวาภาหังปัสเซสามิเชยะเอวะมีวัสุทาวาเซสุเทเวสุอัตตะหิตาภาภาโตตตาโตตระทางสุอาตะโขตาเทวตาภาวะตังตาอยาอาหิวะตาเทตวตาเอกวัตตาทังสุเอกวัตังทิตาโขเอกาเทวตาภาวะโตสัตติเกอิมังขะถังอภาสีมาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาขตาอาคาตมหาอัมังธรรมะสัมปญะทักกิตาเยวะปราชิตะสังคันตีอาตะโขปราเทวตาภาภาโตสัตติเกอิมังขะถังอภาสีตัตตะลพิขาวสมาทังสุเิตังอัตโนชุกะม มะกรังสุสาวรธิวะเนี่ยตานิคาเห็นตะวาอินทริยาละขันตีปฏิตาติอัทโขปาราเทวตาภระว่โตสัตติเกอีมังคาถงวาราสีเจตวากีรังเจตวาปพณิค e ังอินทกขีเราอวชาเมชาติอรันติสุทาวิมาราจุตจากครูมาสุทันตาสุทูนาคาตีอัทโขปาราเทวตาภระว่โตสัตติเกอีมังคาถงวาราสีเยเกจีพุทธังสัรตะนครับ ตาเสนาเตคาวิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหังเทวการังปุเรปุเรสตีตีและระหพักวาพิขวมันตีิเยปุเยนะพิขวทาสูโลกราตุสุเทวตาสานิปจาโหตีตาหกัตตาคัสนาญพิคุสังขัสังขัญจะเยปีเตนิขวีอาเหสูงอติตรานังอาัมโตสัมาสมพุธาเตสัมปีทวันตะงอิสปะรามายะวะเทวตาสานิปจตาเหสูงเสยยถาปีไม้แห่งอิตระหิอะปิเตวิขวีขวิสันติอนะคตามทานังอาัมโตสัมาสาพุธาเตสาม อยู่ไม่ทงอิตาลฮิตาจิกิสามีพิคเวเทวกายยนังนานามานีนามานีกิตายิสามีพิคเวเทวกายยนังนามานีเทวศิษสามีพิคเวทเทวกายยนังนามานีตัาสุนทราสาทุกรรมนัสสเกโลถาภาสิสามีติเอวาเมติเตติโขเตพิขูภาวะโตปัจจักโสสมขะวัยอิตาเโวจะสิโลกามนุษย์กษามิยาถาภูมิมาจาทัศสิตาเยสิตาคิดเรื่องความพลาบาหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวัสสลีนารลมะหังสาสามิสามเปโนตัทธะ โอทาตามานาสาสุทธาวิปัสสนามาเวลาพิยโยปัสเตยตวววันเนกปิตวัทเวตตโตมันตยสาถาสาวเกสสติเแลเตหกายาพิการตาเตวิชานาถพิฆโวเยตาตววัดสุตวพุทธศาสนาเตสาตุลักขูยานังอนุสานาทัศนาปเกสตาตมัทขวงสหัสาาทัสตังเอเกสาสานาอนุสานาัมัสูงปเกนามาคังคงเิสสภาพุทธาหุงตจัสภาวิพิยาวาวิคเตวานาดกุมารตตโตมันตเยสาถสาวเกสสตนีแลเตเตระกายาพิการตาเตวิช โสสตาสหัสสาวยขาคมากปิละวัฒน์ิทมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสิโนมธามานาภิกาโมวิขุนะสมิติงวานังแคสหัสสาวะเหมาวัตายะขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสิโนมธามานาภิกาโมวิขุนะสมิติงวานังสตากีลาติสหัสสาวะยะขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสิโนมธามานาภิกาโมวิขุนะสมิติงวานังอิเจเตโสนสหัสสาวะยะขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโโตยัสสินมมัาาิกมวิขันิติวังสัจ เวสสามิตาปัจจัตสตายักษานันนตมายโนอยที่มัตจุติมัโตวันาวันตโยยัสสติโนมุทัมนาปิกามุวิโกนะสัมปิติวันากุบิโลราชาข้หิโกเววิรัสนิเวสนางที่โยนังสัตตสานสังยักษานังปายดุปัสติคุบิโลราชาข้หิโกโสปะคัสมิติวันากุลิมาจัทิสังราชทัตตลตปัสสติขัานัมนาหทิปติมหาราชยาสิโสปิตาปิฏฐาต้าให้บรโวทิทามามาทีทีมัน ทานามามหาพลัยอทีมันตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสินโมดทมานามาิกามุโนะสมิติวันังท่าขีจัทท่สังราชวิรุโธปปาสาสติยักุมพันธารอธิิติมหาราชายาสโสปุตาตสภาโวนิทามามหาพัลัยอทีมันตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสินโมท่านามาิกาวมุขวิคุณนะสมิติวันังปชิมจัตท่สังราชวิรุฬปโคปสาสติราคันธ์าติมหาราชายาสิสุโสภิตาปีตสาภาโวนีท่ามามามวานันลัยอีกท อธิปติมหาราชายาสตสุโอบุตาราปนจาราหาวโวทานามาม,มหาพลายิที่มันโตชุติมันโตว,วันาวันโตยัสสติโนมท่ามานาปิกามมวิคุณาสม,มิเดงว่านางภูริมาทิสังห้ตลาลัโถทักกีนนะวิรฬหะวนปชีมีนะวิรฬปโคกูเวลตระลัที่สังจงตันโลเตมหาราชาสมันต,ต,จตาจตุโลนิสาทัทธรามานานทางสุวดัดเดกปิลวัฒเวเดสังมายามิโนท่าสาอาคูวันจันนิกาสทามายากุุเถนนทเวเถหนุวิภูจาวิภูโตสหกระทโนมกามาสกามยาสัโราชโโจ อาคูมาจากสิโคเจวติพหลุสุริยาวชิสาอิติยตันเยจัลราชาโนท่านทางภาษาราจุพีโมธมานาพิกามมวิคุณาสม,มิติวันอาตาคุณาภาษานาคาวสลาจัฮะตันแทก,กากัมพตัสตลาอาคูปยาคาสหายาติพียามุนาทัตตลัตถาจะอาคูนาคายาสัสีโนยละวันโนุรมหาคาโคโสบคาสมิติวันนางเยนะคา,า,าราเชสขาสาหัรันติทิ่พาทิชาเปที่ชาปักขิวิสุทธาจะาคูเวหายาสาเตวานะมะนาบตาจิตตาสุปนาอิเตชันเตสานานังไรเชนตทานาคาราชนะมาสิสุปนาโตเขมามากาสีพุทโธสันะห หีวาจหีบูปาวะหายนตานาคสุปนสารนมากังสูปุถาคิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัตเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาละกัญชมหาพิสมาอสุรันทานะเวคณาสาเวปจินติสุจินติจาประหารทนัมจีสัตตะวันที่บุตรนาสเพเวโรจนาวากาสันในินตวะพลิงเสดัง ลาหูพัทธามุปาคามุสามโยธานิพันธนเตวพิคุณาสมิเติงวานังอาโปจัเทวปทาวีจเตโชวโยตหาควงวารุนาวารุนาเทวโสมจรยะรสาสหาเมตตากรุณากายกาอาภูเทวยะสัจิโนทัศเสตยทัศคากายาสเพนันัาตะวันโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัจฉิโนมูธานาพิกามุงพิคุณาสมิเติงวานังเวทูจัเทวสหะลีจอัสมาจัตโทเวยามา ยันาสูปฏิสาเทวจนามังคูรคกิตาสุนรยสุปฏิสาเทวจรยามังคูรกิตานัขัตตนิบุรักิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนวสดเศโถสกปะขาบุรินาโทศเตยัากายาสเพนะนัตวัญญนอิทีมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสติโดโมธมานามิกามุวิโคนาสมิเตงวันังกาถาสังขายภูเทวชนะมคขีสิขาลิวาฤิจักจโรชาจัลมาบุพนิหาสิโนวันุนาสังหะธรรมะจัจจุตตาจัจเจ กายาสเพนะนะแต่วันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสติโนโมทธรรมนาปิกาโมงคีโหราศมิจิงวานังสมานามหาสมานามนุสสาวมนุสสุ มนุสุตตมาอคิธาปทูสิกากวอาโคมนโอนปทูสิกาอัาูหนยติเทวายจารหิตตวสิโนปาลคามหาปัลคาคเทวายยััสินโนท่าเสตเตทัาสทากายาสเพนาณตมโนที่มันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโหทมานาพิกามุงวิกุลนักสมิติวันะสุกากรุมหาอาุณาคูเวคณะสสหะโอตัลคายาหาปะโมขาคเทวาวิจักขนาตัฐามตตหาราคาชาวิสกัจัะสัสิโนทานะยังอาคาปัญญูโยทิาพ ตายอย่งกันทางกจะยาสิโนถ้าโโทาม,มิตการลม,มัดเสถียรโชตินมาจากาวานิมลตินโนอากอาธาโุตาแลนิมิตา กเตเตนเทตกายาสเพนะนตเวนิโนอิทิมันโตชุติมาโตวันะวัโตยสัินโมทถ้ามันาไปกรุมมิิตนาสมิติวานังสาเตเตเทวทกายาสเพนะนะตะเวนิโนนามันว่าเยนะอาคัุงเยจันยะสัทิสาสหะราวาิติมัคคีลังโอคตินานามาสว่งทักเคมโอขัดตลังนาคายจัตังวาอสิตาติตังสุพามาปรมัตโตแจกปุตตะอิทิมัโตสังสันนากุมารโรติโสจาสุปะคัสมิติวานังสาสภามาโลกนามมหาภามัทิฏฐาเตกุวันโนชุติมันโตพิสมั เตจัตสเพียริกันเตเซนเทเทเวสถาบังเงมาลาเสนอัิกามีประจักการถัดสารมันที่ยังอัฐาคณาถาพันธ่าถาลาเกนาพันธาวาตูโวสวันตาปริวาเลธามะโคมาวุจิหะโกทินังอินิตาธรรมมหาเสโนกันหาเสนังอเปสัจเยปานินาตะละมหัจจาสลังกตวานาเพลาวางพยัตถาปาวุสโกเมโกทานายัน ขณะยันโตสวิชูโกตธาโสูปจุพาวัตจีสังกุโตอสยังวัเสตัจจสภาวิยายาวาคีตวมันตะครุมาต่ตัวมิยะสถาสาวเกศสันเารตีมาราเสนาพิกาตาเตวิชานาถาพิกโวเตจาตปะวัตโกนุสุตวามุทธะสาสนาวิตลาเคหปกาบุญเนสังโลมปีอัญชัยงสาเพวิชินสังคามาหายาติตายาสสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาตี